เอาจริงนะมิน มินก็รู้ว่าเราไม่ชอบนักข่าว นี่ก็มีมาตื้อสัมภาษณ์อยู่นั่นแหละ
เราไม่เอาล็อกแรงข่าวไม่เอา
เอาน่า นักข่าวเขาก็ทำงานของเขา
ก็เข้าใจนะแต่มีอยู่คนหนึ่ง จิกสุดๆโคตรน่ารำคาญเลย
นี่ ก่อนที่จะมาว่าฉันว่าจิกจนน่ารำคาญอ่ะมาฟังหน่อยไหมว่าทำไมฉันต้องตื้อคุณด้วย
ขุน
เจน
เฮ้ย
เฮ้ยเจนอย่าไอ้เจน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 
ปล่อยกู
เจนเจนเจน
ไอ้
เจน
ไอ้แม็กปล่อย
ไอ้เจน
คุณหมอหยุด เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
ขุนคุยกับเขาหน่อยเถอะ
ไม่
หมอหยุด หยุด ฉันบอกให้หยุดเราต้องคุยกัน
นี่คุณเลิกตามจิกผมสักทีได้ไหม
เจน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 ไปเถอะ
นี่หมอ ฉันมาทำข่าวนะไม่ได้มาปล้นคุณช่วยทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะว่าฉันก็เป็นแค่สื่อกลางที่อยากจะนำเสนอความจริงให้ประชาชนได้รู้
แต่ความจริงที่คุณอยากนำเสนอมันก็เป็นหน้าที่ที่ผมต้องรับผิดชอบต่อประชาชนเขาด้วยเหมือนกันหลายครั้งที่พวกนักข่าวอย่างคุณไปพาดหัวข่าวที่มันเกินจริง ไม่ก็รายงานไม่ครบ
แต่ไม่ใช่ฉัน นักข่าวดีๆก็มีนะอย่าเหมารวมดิขอร้อง
ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะนำเสนอยังไงผมรู้แต่ว่าก่อนที่ผมจะให้ข่าวอะไรผมต้องคิดให้ถี่ถ้วนและกลั่นกรองให้ดีที่สุดไม่อย่างนั้นคนที่รับผลกระทบก็คือประชาชนเหมือนกัน